สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเมื่อเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่ผมมีไลฟ์สดนะครับในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็มีช่วงกลางคืนด้วยนะฮะก็มีมีข่าวนะครับที่หลายๆคนนะครับส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับว่าเอ่อมันมีแอปนะครับที่ถูกตำรวจรวบนะนะครับแล้วก็มีลูกย่อยเนี่ยประมาณสามสิบแอปนะครับนะฮะ สองแอปนะครับที่เห็นเห็นกันนะครับเมื่อวานนะครับที่ส่งข้อมูลมาให้ผมนะนะครับก็จะมีแอปซับพัทแล้วก็สินเชื่อมือโปรนะครับหลายๆท่านนะครับที่ไปกู้สองตัวนี้มานะครับก็ คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่ามีผลกระทบอะไรบ้างนะครับในช่วง สองสาม วันนี้นะครับเพราะว่ามีข่าวโดนจับไง ผมก็อยากรู้ข้อมูลด้วยนะครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหนไงนะครับใครที่ขนาดเมื่อวานเมื่อวานก็ยังมีโทรโทรมาทวงอยู่นะนะครับของสินเชื่อมือโปรนะครับของแต่ละคนนะผมก็ไม่รู้ว่าเออเฮ้ยเออมันมีการดำเนินคดีจริงหรือเปล่าไงนะครับแต่ก็มีข้อมูลส่งมานะนะครับมีลิงก์มีแชร์มาให้ผมดูอยู่นะครับนะก็อยากสอบถามกันแล้วกันเนาะนะครับใครที่โดนซับพัดอยู่นะครับหรือสินเชื่อมือโปรยังไงพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันจะได้เป็นข้อมูลนะครับที่พวกเราเนี่ย ต้องทราบนะครับ คนที่โดนซับพัดนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับซับพัดเนี่ยเป็นสินเชื่อหนึ่งนะครับที่มีการประจานนะครับแต่ว่าการประจานเนี่ยไม่ได้โดนทุกคนนะครับต้องบอกแบบนี้นะไม่ได้โดนทุกคนนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่โดนประจานนะครับประจานในที่นี้ก็คือเอารูปภาพเราไปตัดแปะนะครับแล้วก็มีรูปเพื่อนด้วยนะครับนะที่อยู่ในโลกเอ่อในโลกออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยในบ้านฟ้าเนี่ยส่วนมากก็จะโดนกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีการพูดจาด่าหยาบคายนะครับปกตินะของซับพัดเนี่ยลูกย่อยมันมันมีเยอะนะแล้วก็พวกพูดไทยไม่ชัดนะครับหลายๆท่านก็จะเจอ ไม่ต่างอะไรกับสินเชื่อมือโปรนะครับไม่ไม่ต่างกันนะครับเหมือนกันนะฮะใครที่เจอสองแอปนี้อยู่นะครับหรือว่าจะเป็นลูกย่อยแอปเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยผมพยายามพูดคุยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาในไลฟ์สดทุกวันนะครับก็มาคอยช่วยเหลือคอยพูดคุยให้คำปรึกษามีการแชร์ประสบการณ์เนี่ยในการแชร์ประสบการณ์เนี่ยนะครับในการคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเจอใหม่ๆเนี่ยจะเข้ามาดูเข้ามารับชมรับฟังเนี่ยก็พยายามศึกษาไปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าคนที่เขาผ่านมาได้แล้วเนี่ย ประมาณสักเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เริ่มเงียบแล้ว จริงๆอ่ะอาทิตย์ที่สามเนี่ยก็เริ่มเงียบแล้วนะมันจะเหลือมีการส่งข้อความบ้างอะไรบ้างนะครับคนที่เจอแรกๆนะครับผมเข้าใจนะว่ามันมันเครียดมันจิตตกนะช่วงแรกนะครับช่วงอาทิตย์ที่หนึ่งกับสองเนี่ย โทรทีไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตาม นะฮะแต่แอปที่ดูรู้สึกว่าจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันไม่ได้แบบหนักหน่วงเหมือนเหมือนพวกเอ่อพวกซับพัทพวกสินเชื่อโปรก็จะมีพวก Easy นะครับ Easy ตอนนี้ก็ยังคงเป็นค่านิยมอันดับสูงอยู่นะครับเพราะว่ามีการโฆษณาเยอะนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะโดนสักทีแม่นะฮะไป โดนดอกเบี้ยกันมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่านะประมาณประมาณประมาณหมื่นคนนะครับเอาณปัจจุบันก่อนนะประมาณหมื่นคนนะครับที่กู้ของ Easy นะผมผมเชื่อได้เลยว่าถึง นะโฆษณาเยอะครับนะ Easy ฉับไว เค เค มงคลก็ยังเห็นอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เจอใน Play Store ก็ตามนะครับแต่ว่าพวกนี้มันก็ยังมีลิงก์นะครับมี มีเห็นกันในเว็บอะไรต่างๆเนี่ยในบ้านฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะบอกว่าแอปพวกนี้เป็นแอปเถื่อนนะครับนะฮะก็ไม่ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการตัดสินใจบิดนะครับไม่ได้ตามถึงบ้านหรือว่าผิดกฎหมายหรือว่าเราจะโดนดำเนินคดีใดๆนะครับนะก็ บิดเถอะครับนะเชื่อผมเถอะนะทุกวันนี้ก็ มีบิดกันเยอะแล้วนะครับแล้วก็ผ่านกันโอ้ผ่านกันมาเยอะนะครับก็มาช่วยเหลือกันเนี่ยในในช่วงไลฟ์สดนะนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับฝากติดตามในทุกๆช่องนะครับแล้วก็ทุกๆคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ทุกๆไลฟ์สดด้วยแล้วกันครับนะผมว่าผ่านได้แน่นอนครับ